อ่ะสวัสดีครับผม
พี่ใหญ่ที่อยู่หมู่บ้านชวนชื่นเขาจะมาเยี่ยมลูกหมี
อ๋อ อ๋อฮะ
เป็นเพื่อนแล้วนี่พี่รัฐ
ครับสวัสดีครับผม
เคยมาเจอกันแล้ว
อ๋อเจอกันแล้วเนาะ ฮะ
คราวที่แล้วจำได้เลยว่า
ไปกินไอ้นั่น
เราหลงไปสองครั้ง
ไปกินร้านคุณต้อย
หลงไปสองรอบอ่ะเนี่ยเหรอเขาปลูกบอลมาบอล
อ้าวพี่เดือนสวัสดีครับผม เป็นยังไงบ้างสบายดีเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
แล้วนี่มันเป็นไหมเนี่ย
ป้าใหญ่ป้าใหญ่นี่ป้าใหญ่ป้าใหญ่ผอ
แฟนลูกหมี
พักกันแล้วพักกันแล้ว
ครับ
เอ้ยมันเป็นไหมเนี่ย
แฟนตัวเองค่ะ
อ๋อตอนนี้ทางนี้พี่ก็มาทางนี้ดิมันตรงนั้นมันถังขยะอยู่นั่น
มาเนี่ย พี่คมอ่ะ มาพี่ใหญ่พี่ป้านแป๊บนึง
อะไรแต่งตัวไม่เรียบ
ไหนก็มา
อ๋อจะถ่ายรูปกันเหรอ
เอาตัวนี้
อ๋อถ่ายรูปด้วย
ตัวอ้วนๆนี่
ครับ
ก็หนีไปแล้ว
ไม่เอียงหน่อยฮะ
หนึ่ง สองถ่ายรูปให้เนาะ
เยอะ
หนึ่งสอง ครับheartbeat heartbeat mini heart เอาหนึ่งสอง
มาไปไหนอะ
โอเค
แฟนเข้าไปบ้าน
ได้ตายมีเราไม่ใส่แมส
ครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยพี่เดือนที่มาเยี่ยมมายามกัน
พาพี่ใหญ่มาเยี่ยม
อ๋อ
สีใบต้นอะไรสี
บอนสี พอดีกำลังจัดต้นไม้อยู่
แล้วพี่แป้นเขาคิดถึงลูกหมีเขาบอกให้พามาหน่อย
ขาย ต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
อืม
หางก็ใหญ่ ต้นเล็กเหรอ
อันนี้ไม่ได้ขายค่ะ
ใช่ไหมคะ
พาสีมาเหรอ
อันนี้ไม่ได้ขายเหรอฮะ
นี่ฮะมาชมบอนสีนะฮะวันนี้มีแขกมาชมบอนสีที่บ้านนะ
เท่าไหร่นะ ก็20 บาท เธอดูเมลอนมันไปเยี่ยวใส่หน้าบ้าน
แต่มันไม่มีอ่ะมัน
นี่ไงเมลอน
แบบที่ขอ
ตุ้ยนุ้ย
เดี๋ยวมี นี่ค่ะนี่ค่ะ
20เหรอคะ เลี้ยงยากไหมคะคุณลูกหมี
โอ้ไม่ยากหรอกใส่กระถางใส่ดิน
เอาต้นอื่นบ้างดิ
อ๋อจะเอาต้น
เอาสีอื่นบ้างค่ะ
สีอื่นเหรอคะ
เนี่ยอย่างนี้มีไหมคะ
อันนี้ไม่มีค่ะถ้ามีชายชนชอบไหมคะแบบนี้แต่ว่ามันหลักร้อยนะคะ
ชอบ เหรอคะ
ค่ะ
เท่าไหร่อะคะ
150 บาท เนี่ยค่ะมาดูตรงนี้ค่ะ
โอ้ยกระถางใหญ่ๆ
อืม
เอามาย้ายกระถางไงพี่
อ๋อเดี๋ยวได้เปลี่ยนได้ค่ะ
แต่ว่าอันนี้
ก็ตุ้มแกป่วยชวนแกมาแกป่วย
คนยังขายนั่นอยู่ไหม
อ๋อป้าตุ้มยังไม่สบายเหรอฮะไปเยี่ยมป้าตุ้มมาแล้วใช่ไหม
โทรมาแกบอกว่าให้ไปหาแกป้าป่วย้ไปไม่ไหว
โอ โอ้
<laughs> งั้นแกจะมา
จะเป็นไรอ่ะ
ก็ตามอายุไขแกนะนะแกก็งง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 ง
เออ 70ยังป้าตุ้ม70 60
น่าจะถึงเนี่ย
ไม่สูงมาก
7 น่าจะ70 กว่า
น่าจะถึงแล้วนะ
อันนี้อันละ100
เนี่ยมี
อันนี้อันละ100
นะ ป้าแป้นนะพาเพื่อนๆมาซื้อ บอนสีนะครับวันนี้ ที่บ้าน
ก็ไม่บางทีก็ไปขาย ไปขาย
ฝนตกอะเนาะ
ตามตลาด
เลยร่มเย็นเลย
อันนี้ก็เดี๋ยวหนูให้ต้นละ80ก็ได้ค่ะ
คุณพี่คนยังขายหมูตึงอยู่ไหมอะ
บูตึงโรงงานเจ๊งไปแล้วครับแต่ว่าก็ยังขายอยู่เขาขายโรงงานให้เจ้าอื่นแล้ว
แล้วตอนนี้ทำอะไรคุณนิคมไปขาย
ผมแล้วฮะ
หรือว่าอยู่บ้านออนไลน์
อยู่บ้านออนไลน์ ขายบูตึงก็แหละ
ไม่ได้ออกบูธเลยเนาะ
นานๆออกทีนึง
แฟนชมใหญ่เลยนะ สนใจตัวต้นไหนไปปลูก
ใส่ปูนขาวใช่ไหมใส่ไปในนี้
ใส่ในดิน อันนี้ก็คือพี่ต้องเปลี่ยนกระถางนะ อย่างเงี้ยมันกระถางมันก็คือมันอันเนี้ย
เราไม่ต้องไว้ข้างนอกเราเลี้ยงไว้
เก็บเล็บ
โอ้ใบพี่ตอนแรกก็ต้นเริ่มเลย
ที่บ้านเลย
พวกนี้ชอบแดด
หอยกินหมด
ชอบแดดแดดกลางๆประมาณนี้หนูเจาะรูให้เขามันไม่มีแดด
อ๋อชอบ
จะเข้าไปข้างในก่อนไหมคะหรือว่าดู
ไม่ต้องค่ะดูตรงนี้นะคะอ๋อนี่ใส่ในนั้นไม่เป็น
ไม่เป็นไร อันนี้คือหนูเลี้ยงไว้ก็
ไม่เป็นไรเหรอ
เขาชอบ
เขาชอบอยู่ในนี้เหรออยู่ในกล่องนะ
อันนี้หนูขายต้นละ200หน่อยหนูลดให้ก็ได้ถ้าเกิดพี่ชอบมันคือรัตนะ ถ้าต้นนี้หนูให้พี่ถ้าพี่ มันราคา แต่ว่าตัวนี้คือ100หนูให้ราคาพิเศษ อันนี้หนูแถมไปก็ได้ พี่เฉพาะ2ต้น
ค่ะ
ไม่ดูอีกเพิ่มอีกเหรอคะ
พอก่อน
มาดูตรงนี้กันก็ได้ต้น
เพราะว่าพี่กลัวเลี้ยงไม่รอด
นะ
กลัวเลี้ยงไม่รอดเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปใส่น้ำมันเปลี่ยนกระถางแล้วก็ใส่น้ำ
อันนี้มีหงหงนะคะอันนี้
ใส่ปูนขาว ค่ะ
ต้นละ50อันนี้ต้นละ50ประมาณนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคน
แดดจัดก็ไม่ชอบนะ
ไม่ไปไม่เลย
อ๋อเหรอใช่ไฟไหม้ไฟไหม้
นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านนะครับทุกคน
มันเป็นบอนที่มีราคาสูงนะคะถ้าหนู แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงไม่ตายเสียดาย
พี่เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปใส่ไม่ตายแต่ว่าใบหนอนมันกัดก็แหว่งหมดเลย
ไม่กล้า ไป
ต้องใส่ไอ้ปูนขาวอ่ะ
อันนี้คือ
ตอนนี้กำลัง หาของแถมนะ
ไอ้นี่ อันนี้ชำขายไหมเนี่ย ไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ ต้นอะไรนะ
ต้นไหนคะมิกกี้เมาส์เหรอ
อุไร ไม่ใช่ไอ้ทองอุไร
มันแบบมันเป็นแบบมิกกี้เมาส์อันนี้แถมนะคะ
โอ้อะไรฮะ
บอนดำเลยแต่มันไม่โดนแดดแบบเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะมันไม่โดนแดดไปโดนแดดได้ตากแดดได้100%เลยตัวเนี้ย
ถ้าตากแดดมันจะดำใช่ไหมฮะ
สีดำ ใช่ตัวนี้ก็ตากแดดเห็นไหมมันตัวนี้ก็คือแดดเต็มๆถ้าสีดำก็คือ
อืม น้องเขาชอบแดดเหรอแต่ว่าต้อง เขาชอบแดดแต่น้ำต้องถึงใช่ไหม
ก็รดน้ำเช้าเย็น
อ๋อเช้าเย็นเลยเหรอ
อันนี้ชอบแดด
ใช่ค่ะสีดำนี่ชอบแดดหมดเลย
แล้วสูงขึ้นก็สูง
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะที่บ้านพี่มีอย่างเงี้ย
ไหนคะเนี่ย
เนี่ย
ผีเสื้อสมุทร
เดี๋ยวนะคุณ
เราไม่รู้จักชื่อ
สีเนา
เขาจะสูงอย่างนี้เลยเหรอ
น่าประมาณเนี้ยค่ะ
ต้องใส่ปุ๋ยอะไรอ่ะ
ถ้าปุ๋ยละลายน้ำช้าไอ้สีเขียวโอ้สีเหลืองเออ
สีเหลือง พี่มี อ่ะเดี๋ยวพี่ไปใส่รถ
ปุ๋ยละลายน้ำช้า
อยู่ได้ไม่นานเด้อเพราะว่าต้องใช้ลม
มันมืดแล้ว
เราอุตส่าห์เตรียมห้องไว้ให้
ถ่ายให้ถ่ายฟรีไหมหรือไม่ต้อง
นี่มาอยู่นี่เลย
ต้องเอาภาพนั้นน่ะ
นี่มาถ่ายตรงนี้ดิมีดอกไม้เนี่ย
ขนาดเขาเลี้ยงง่าย
เอาภาพนั้นน่ะอย่างเดียว
ขนาดเขาเลี้ยงง่ายยังขึ้นเลยตรงนั้นอ่ะ
หมีแลกตังค์500
มีตังค์ที่ไหนแล้ว
เอาเมื่อกี้
ก็300เอง นี่มีแค่เนี้ย ใครจะเอาอะไรเหรอ
คนนี้เขาบอกให้แลกหมี
ไม่มีแบบ
เธอไม่มีแบงค์แรกเหรอ
ไม่เป็นไรไม่มีตังค์ทอน
บ้านน้องเขาต้นไม้งามเนาะ
ครับเขา รักของเขาเขาดูแลอย่างนี้เลยฮะ
เขาเป็นคนชอบต้นไม้
เป็นคนชอบต้นไม้จากแต่ก่อนไม่มีอะไรเจ็บนู่นเจ็บนี่ นี่ยังมีบางส่วนเอาไปฝากอยู่ด้วยนะท้ายเกาะสามโคกนะเอาไปฝากร้านต้นไม้ขาย
อ๋อ
บางส่วนนะ
ที่ท้ายเกาะตรงไหนฮะ
ได้ไหม
อยู่ตลาดโรงเกลือฮะโรงเกลือออกไปตรงท้ายเกาะตรงสามออกไปเนี่ยสามโคกประมาณ5 กิโล
จะเอาสี
อ่า
เขาก็เอาไปฝากร้านเพื่อนเขาอะ
ก็เปิดร้าน ไอ้ต้นไม้เองสิฮะ
เรื่องกันสิเขาอยากเปิดอยู่ฮะแต่ว่าผมไม่สะดวกที่ผม
ไม่มันไม่ใช่ ค่าเช่าเดือนละ1,500เองต้นไม้ตรงข้ามไอ้ปตท.
ไม่เอาอันนี้นะ
อืม
ตรงบ้านพี่อะ
แล้วเมื่อกี้
ครับ
เป็นค่าเช่าถูกแล้วก็ ถ้าเรามี
ที่เมื่อกี้ที่เราชี้เนี่ย
มือออนไลน์โปรโมชั่นอะไรดีๆจัดร้านดีๆนะ
ขายได้ใช่ไหม
ขายได้ขายได้โอ้โห
นั่นน่ะ
ครับ
ได้
เขาขายได้เดือนเป็นแสน
เออเออ
อืม
เดือนเป็นแสน
เออไม่เป็นไร
ครับ ที่เนี่ยไปฝากไว้2-3 ล้านเอาไปฝากนะเอาไปฝากแบ่งเอาไปฝากกระถางไปฝากแต่ว่าเขาอยากจะ ขยายอยู่แต่ว่า
เองสิ
ก็เปิดอยู่
หน้าเปลี่ยนเปลี่ยน
โอเคไหม
ขายตามโรงพยาบาลขายตามทั่วไป
เขาไปไง
เอาอย่างนี้พี่วันไหนฝนไม่ตกพี่มาเยี่ยมบ้านหนูก็ได้พี่อยู่กับพี่อยู่ที่ไหน
ไปออกงานไง
แล้วพี่ใหญ่อยู่ไหนเออ
เอาวัดโรงพยาบาลปทุมวันพุธ
ไม่ต้อง
ขาย
ไม่ต้องให้ไปส่งก็ได้เดิน
พี่ไปดูต้นไม้เลย
ไม่พี่เป็นคนไปขายต้นไม้ที่ปทุมเหมือนกันแต่ขายผัก
ขายตรงไหน
วันไอ้ไอ้นั่นเปล่าไอ้กรีนป่ะวัน
วันพุธก็วันพุธอะ ไป พี่ขายวันไหนวันพุธเนี่ยนะ
เมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแล้วเมื่อก่อนขายผักไง
เอาพี่
เอ้าเหรอ
พี่เปิดหน้าให้หนูดูดิ
เออไม่อาจจะไม่เคยเห็นกันหรอก
เอ้าทำไมไม่เจอกัน <laughs> เราก็อยู่
พี่เขา
แต่พี่คนเห็นคนน้องคนเนี้ย
ฮะอยู่ไปทุกวันพุธนะ
ใช่ทุกวันพุธเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
ต้นไม้อะไรต
ตลาดนัดสีเขียว
ลาดสีเขียวใช่ตลาดนัดสีเขียว
อืม
ทำไมเราไม่รู้จักวะ หนูก็ไปสีเขียวนั่นแหละ
นี่แล้วที่ปลูกกุหลาบที่ใช้อะไร
พี่เพิ่งสองเดือนแล้วนะเพิ่งจะ หนูทำโทษต้นไม้พวกนี้เพราะว่า ก็ไปแทนกับป้าแป้น
อ่ะเรียกต้นไม้
เลี้ยวเข้านี่ก็ได้นะคะพี่จะกลับรถนะ
ได้ครับผมหักเข้ามานี่เลยฮะถอยเข้ามานี่ได้เลย
ส่งไปแล้วนะป้าแป้น
ไปเจอแล้ว
พักไปแล้ว นี่ไง
เดี๋ยวมีโอกาสมากนะ
เที่ยวใหม่
เดี๋ยวพระเจ้าเพื่อนยังไงก็ค่อยว่าใหม่เนาะ
มีอะไรก็พาเข้าไป
ค่ะ
เฮ้ย
เจ้าอวยพร
หนูจะชวนมาร่วมงานคริสต์มาสอ่ะไปถกมาก่อนนะแต่ว่าเป็นแบบประมาณว่าเปิด
ไปละไปละไปละ
จะค่อยว่ากัน
ว่าขาย
ค่อยคุย
ค่อยว่ากันค่อยจะไปก็เพราะพระเจ้า
พระเจ้าอวยพร
พระเจ้าอวยพรนะค
อวยพรพรค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ะค่ะค่ะ
มั่งคั่งมั่งคั่ง
ค่ะ
เอเมน
มีสันติสุขความรักให้ลูกหลานพาไปโบสถ์ทุกคน
ไปก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เขาเลี้ยงลูกหลานเขาเป็นบ้าน
ขอบคุณนะคะพี่ พระเจ้าอวยพรนะคะ
พี่ใหญ่สวัสดีค่ะใจพร
เดี๋ยวว่างๆจะมาแวะดูต้นไม้
จ้าใจพร ฝากพี่ด้านด้วยผักกาดจาก
ขอบคุณนะคะ
ไปก่อนเด้อพี่มีนัดอีก
อ๋อมีนัดเหรอคะ
เพื่อนรออยู่ที่
อ๋อบ้านหนูอย่างรกเลย
ใจสมานไม่เข้าแล้วค่ะพอดีเพื่อนรอทำป้าพี่คม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่
ได้พร
กลับไปแล้วครับทุกคนครับ ครับวันนี้ก็ มีเพื่อนนะครับพาเพื่อนนะ พาพี่ๆน้องๆนะครับมาซื้อบอนสีที่บ้านนะครับทุกคน แอดมานาก็ปูโต๊ะนะ ตั้งโต๊ะต้อนรับแขกแต่ว่าเขาไม่เข้าในบ้านเขามาแบบรีบๆนะ ก็บอกกันปากต่อปากครับว่าบ้านเรามีบอนสีเนาะก็เลยพากันมาซื้อบอนสีที่บ้านครับ ตรงนี้นะแต่ว่า ราคาไม่แพงหรอกหลักสิบนะ10 20 30 40นะฮะเมื่อกี้ขนไปเต็มเลย นะ เต็มคันรถเลยนะเพราะว่าบอนเราไม่แพงนะครับ เมื่อกี้ก็แบ็กเมจิกนะ20 บาทนะแล้วก็ เอาไป 4-5 ต้นทั้งแถมให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศยามเย็น นะ พี่น้องที่คิดจักนะฮะ พาเพื่อนมาซื้อบอนสีที่บ้านนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม